วุ่นแล้วตำรวจไซเบอร์เผยเทศบาลนครอุบลเงินหาย ห้าสิบแปด ล้านไม่ได้ถูกแฮ็กจากกรณีนายอาทิตย์คูณผลอายุ หกสิบหก ปี รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้รับมอบอำนาจจากนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีให้มาร้องทุกข์ดำเนินคดีจากผู้กระทำผิดซึ่งได้โอนเงินจากบัญชีธนาคารกรุงไทยประเภทออมทรัพย์เลขที่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด และบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี สาม สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ชื่อบัญชีเทศบาลนครอุบลราชธานีเข้าไปในระบบ Shopee เลขที่ เค ที สองศูนย์เก้าสาม รวมจำนวน สองพันยี่สิบเก้า ครั้งโดยมียอดการโอนตั้งแต่หลักพันบาทไปจนถึงหลักแสนบาทตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็นเงินกว่า สามสิบเก้าล้านสี่หมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาทสงสัยว่าน่าจะมีการโจรกรรมข้อมูลบัญชีธนาคารเพื่อลักลอบทำธุรกรรมดังกล่าว ต่อมานางสาวต่อมานางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้มอบหมายให้ปลัดเทศบาลนครอุบลพร้อมด้วยผู้อำนวยการกองคลังและผู้อำนวยการส่วนพัฒนารายได้และนิติกรสองคนเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบชสอทหรือตำรวจไซเบอร์ที่มีความเชี่ยวชาญให้ร่วมตรวจสอบใครเป็นผู้ทำธุรกรรมการเงินหรือเป็นผู้โจรกรรมข้อมูลบัญชีธนาคารเพื่อลักลอบทำธุรกรรมดังกล่าวเนื่องจากเทศบาลไม่เคยทำธุรกรรมการซื้อขายบัญชีผ่าน Shopee แต่อย่างใดล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนมีข้อมูลรายงานข่าวจากตำรวจไซเบอร์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีโดยเรียกเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลประกอบด้วยนายอัมพลทองพุปลัดเทศบาลนครอุบลผอ.กองคลังหัวหน้าส่วนการคลังและเจ้าหน้าที่การเงินรวมถึงพยานบุคคลมาสอบปากคำพร้อมให้นำหลักฐานเกี่ยวกับการทำธุรกรรมการเงินรวมถึงระเบียบแนวทางปฏิบัติในเรื่องเงินรายชื่อคณะกรรมการควบคุมรายงานการเงินการสอบปากคำที่สภ.เมืองอุบลราชธานีด้านพันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์คงศักดิ์ตระกูลผู้กำกับสภ.เมืองจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจากการสอบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์พบว่าไม่ได้มีการแฮ็กข้อมูลหรือโจรกรรมข้อมูลซึ่งตำรวจไซเบอร์ได้มอบหมายให้สภ.เมืองได้ดำเนินการเป็นผู้สืบสวนสอบสวนในเรื่องดังกล่าวส่วนความคืบหน้าของคดีดังกล่าวเจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนได้เรียกผู้เกี่ยวข้องพยานบุคคลจากเทศบาลนครอุบลมาให้การแล้วรวมสิบปากและกำลังรอพยานหลักฐานเพิ่มสองส่วนจากระบบ Shopee และหลักฐานจากธนาคารกรุงไทย พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์ยังกล่าวว่าส่วนที่สอบสวนผู้เกี่ยวข้องและจากการตรวจสอบหลักฐานไปแล้วนั้นพบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีธนาคารกรุงไทยประเภทออมทรัพย์และกระแสรายวันชื่อบัญชีธนาคารเทศบาลอุบลราชธานีแล้วเข้าไปในระบบ Shopee ได้พบการกระทำความผิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมความเสียหายรวมเป็นเงินกว่า ห้าสิบแปด ล้านบาทจากเดิมทางเทศบาลนครอุบลแจ้งความไว้ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทและต่อมาตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเงินหายไปอีก สิบเก้า ล้านบาทและเมื่อตำรวจให้ข้อมูลว่าไม่ได้เป็นการโจรกรรมหรือการแฮ็กข้อมูลผ่านระบบดังนั้นเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบซึ่งอาจจะเป็นบุคคลใกล้ชิดกับผู้ต้องหาที่ถูกสอบปากคำสืบจากข่าวรายงาน